อุ่นหนาฝาคั่งจริงๆครับผมสุดยอด นะครับ นี่แหละครับ คนไทยหัวใจรักชาตินะครับ รักความถูกต้องของแท้ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ้าวขอเสียงตบมือดังๆให้กับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่ชมเราอยู่ด้วย โอ้โห ไม่คิดเลยว่าที่เราพักผ่อนกันไป มันมีวันนี้เกิดขึ้นมาอีกแล้วใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วเดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะมากันเยอะกว่านี้เป็นร้อยเท่าพันเท่าใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เนื่องด้วยว่าอะไร เนื่องด้วยว่า เรานั้น อดทนไม่ไหวแล้วกับระบอบการเมืองที่ไม่มี ระเบียบอะไรเลยใช่ไหม มันไม่มีจริยธรรมเลยสักคนเดียวใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ง่ายๆเลย มันหมดซึ่งจริยธรรมกันหมดแล้ว แล้วต่อไปบ้านเมืองเรามันจะอยู่กันยังไงใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง สังเกตง่ายๆนะครับ ตั้งแต่ทักษิณชินวัตรกลับมาเมืองไทย ระบบความยุติธรรมนะครับข้าราชการ แม้แต่พรรคการเมืองทุกพรรค นักการเมืองเกือบทุกคน นะครับ ทำให้ ระบบระเบียบนะครับ คำสาบานปฏิญาณตนของเจ้าหน้าที่ในบ้านเมืองนั้นลบหายไปเกือบหมดแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เจ้าหน้าที่ในบ้านในเมือง นะครับ เป็นบางส่วน ต้องยอมไปก้ม หัวให้กับนักการเมืองที่โกงกินแผ่นดินโดยชัดเจนครับพ่อแม่พี่น้อง ผมคิดแบบโง่ๆคิดแบบเด็กบ้านนอก นะครับคิดแบบคนไทย คนหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับ ผมไม่รู้ว่าทุกวันนี้ เราจะต่อสู้กับอะไรกันบ้างนะครับในวันข้างหน้า แต่ผมเชื่อมั่นว่า ศึกครั้งนี้มันเป็นศึกที่ใหญ่หลวงมากครับพ่อแม่พี่น้องครับ เราจะต้องต่อสู้กับทุนสามาน นะครับเราจะต้องต่อสู้กับ ทุนสีเทานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ทุนจีน นะครับ ต่างชาติ ที่มา ลุกล้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ในเมืองไทยก็เยอะแยะมากมายนะครับ ไหนจะ บ่อนะครับ อ่าวไทยบ่อน้ำมันที่เขาต้องการนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเรากำลังจะสู้กับ ฮุนเซนอยู่ด้วยหรือเปล่า ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะมันเป็น อภิมหา เงิน ที่มันอยู่ตรงนั้น ผมไม่รู้ว่าเขาวางแผนอะไร ในรัฐบาลชุดนี้ ผมไม่รู้ว่าทักษิณเขาวางแผนอะไรไว้ เยอะแยะมากมายที่จะครอบงำประเทศไทยที่จะยึดประเทศไทยยึดทุกอย่างในประเทศไทยให้เป็นของตระกูลชินวัตรเพียงตระกูลเดียวพ่อแม่พี่น้องเชื่อเหมือนผมไหมครับ เชื่อไหมครับ ถ้าไม่งั้นเขาคงไม่ให้ลูกหลานของเขาไปแต่งงานอยู่ข้างๆบ้านเราหรอกเนาะใช่ไหม นี่คือแผนการ ผมถามว่าถ้าเกิดพวกเราอยู่เฉยๆ ปล่อยให้เขาดำเนินทางทำกิจกรรมไปโดยสะดวกสบาย เหมือนกับพี่เขากำลัง ละลายพรรคการเมืองและเอาไปอยู่ในการครอบงำหรือว่าครอบครองของเขาเนี่ย ถ้าเกิดเขาทำทุกอย่างผ่านไปได้โดยสะดวกสบาย พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับ 99 ปี ที่ทุนจีนเทาคนจีนจะมาเช่า ผืนแผ่นดินไทย 99 ปีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับผมจะบอกว่าอันนี้คือมหันตภัยร้ายของเมืองไทย ถ้าเกิดเราปล่อยให้มันเช่า 99 ปี แล้วถ้าเกิดมันปลูกข้าวเองล่ะ มันทำสวนยางเองล่ะ มันสร้างมหาลัยของมันเองล่ะ มันทำห้างของมันเองล่ะ มันปลูกทุเรียนเองปลูกเงาะเอง แล้วมันก็ส่งขายของมันเองพ่อแม่ที่ร้องที่เคารพรักครับแล้วที่คนไทยปลูกจะเอาไปขายให้ใคร พ่อแม่พี่น้องคิดเหมือนผมไหมครับพี่น้องครับ เราก็ปลูกเองเอาไว้กินเองแล้วต่อไปผมถามว่าข้าวมันจะเหลือเกวียนละเท่าไหร่ พืชผักผลไม้ที่เราปลูกกันเอง เราให้จีนทุนจีนมาเท่า 99 ปีแล้วมันทำของมันกันเองคนของมันที่มาอยู่ในเมืองไทยก็ไปซื้อของมันกันเองเขาไม่ซื้อของคนไทยแล้วเราจะทำยังไงครับในภายภาคหน้า ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่คือมหันตภัยร้ายมันเป็นอุกาบาตลูกใหญ่ที่มันกำลังจะทำลายประเทศ มันกำลังจะทำลายลูกหลานของเราในอนาคต พ่อแม่พี่น้องคิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นไหมครับ มันวางแผนกันไว้ แยบยลมากครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ดูสิมันไม่ได้เป็นนายกแต่มันออกมาแถลงข่าวว่ายังไงครับเกี่ยวกับ การเช่าที่ของต่างชาติ 99 ปี มันก็บอกว่าก็เราก็ออกกฎระเบียบไปไม่ให้มันปลูกผักอะไรที่คนไทยทำอยู่ สรุปแล้ว ใครเป็นนายกกูก็ยังไม่รู้เลยตอนเนี้ย ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง มันแถลงข่าวมันบอกนโยบายหมดเลยว่าจะทำยังไงยังไงมึงอยู่ในคุกแล้วมึงก็รู้อีกเนาะโอ้ยมันไม่ได้ติดคุกนี่วะ <laughs> ใช่ไหม มีใครเชื่อบ้างว่าทักษิณชินวัตรติดคุกแม้แต่วันเดียว มีไหมครับ ไม่มีใครเชื่อ คนไทยทั้งประเทศมีใครเชื่อไหมครับ ไม่มี ผมถามเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ทุกคนนะที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ย คุณกล้าการันตีไหมล่ะว่า นายทักษิณชินวัตรได้เข้าสู่เรือนจำตามกระบวนการยุติธรรมถูกต้องแล้ว มีใครกล้าการันตีบ้างในเมืองไทย ไม่มี ต่อไปนี้พี่น้องคนไทยหัวใจรักชาติก็จะตามเช็คบิลไปทีละตัวทีละตัวทีละตัวครับพ่อแม่พี่น้องครับ ใครที่ช่วยเหลือคนชั่ว มันจะต้องถูกลงโทษใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง คนที่ไม่ เคารพกระบวนการยุติธรรมของเมืองไทย นะครับไม่ทำตามระบอบระเบียบ ไม่ทำตาม คำสาบานปฏิญาณตนที่มันปฏิญาณไว้ มันจะต้องถูกฟ้าดินลงโทษเร็วๆนี้ อันดับแรกเลยผมจะบอกให้เราจะต้องไปทวงความยุติธรรมกับใครครับ ทวีสอดส่อง ผมจะบอกให้ว่าทวีสอดส่องเที่ยวนี้คุณไม่รอดแน่ มันจะรอดได้ยังไงล่ะครับ ใช่ไหมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทักษิณกลับมา ไม่ว่าจะไปนอนอยู่โรงพยาบาลไม่ว่าจะทำการพักโทษ เพราะทวีสอดส่องเป็นหัวหน้าในการตรวจสอบทั้งหมดใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง และอยู่ๆคุณเสรีขึ้นไปชั้น14ได้กูก็งงเหมือนกัน พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับ ง่ายๆเลยเรื่องชั้น14เนี่ย ถ้าเกิดคุณนะครับ คุณเสรีเตสมีเวทขึ้นไปชั้น14ได้นะครับผมจะบอกได้เลยว่าที่นั่นไม่ใช่สถานที่กักขังของนักโทษแน่นอน 1,000,000% ครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะระเบียบของกฎหมายระเบียบของกรมราชทัณฑ์มันมีบอกอยู่แล้ว ในเมื่ออธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกอยู่แล้วว่า คุณเสรีไม่มีชื่อในการเยี่ยมญาติ คุณทักษิณชินวัตรใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วอยู่ดีๆคุณเสรีไปชั้น14ไปเยี่ยมคุณทักษิณได้ก็แสดงว่าที่นั่นคือบ้านไม่ใช่ที่กักขังของนักโทษครับพ่อแม่พี่น้อง ถูกต้องไหมครับ เพราะว่ามีคนนอกที่ไม่มีรายชื่อในการพบเยี่ยมขึ้นไปได้โดยสะดวกสบาย ก็แสดงว่าที่นั่นไม่ใช่สถานที่กักขังของนักโทษ ไม่ใช่ที่ควบคุมของนักโทษใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละ ทวีสอดส่องจะต้องโดนไปตามระเบียบในมาตรา157ครับพ่อแม่พี่น้องครับ และก็ตามไปด้วยใครเรา ก็อธิบดีกรมราชทัณฑ์ใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง กว่าจะเรียนจบกว่าจะได้เป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ไปก้มหัวให้กับนักโทษ ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็บอกว่ามีเจ้าหน้าที่ตั้ง100คน นะครับ คอยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนในการไปเฝ้าดูแล นะเราก็ไม่เห็นหรอก แต่ที่แน่ๆนะครับ เราจะต้องไปทวงคืนความยุติธรรมความถูกต้องกลับมาให้กับคนไทยทุกคนครับพ่อแม่พี่น้องครับ ในเมื่อฝ่ายค้าน บางพรรคที่อยู่ในฝ่ายค้านเราไม่รู้ว่าลึกๆก็อาจจะเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะดูแล้วรัฐสภามันจะเหมือนโรงละครหรือโรงลิเกเข้าไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้ ฮะ มันจะเหมือนโรงลิเกซะแล้ว มาที่เดียวกันก่อนเข้าก็จับมือกันพูดคุยกันกินกาแฟด้วยกันพอเข้าไปในโรงปุ๊บก็แสดงละครทะเลาะกันนู่นนี่นั่นสุดท้ายมันก็จับมือกันใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ แล้วทุกวันนี้ มันหายไปอีกหนึ่งกระทรวงครับพ่อแม่พี่น้อง มันหายไปอีกหนึ่งกระทรวง ที่ผมสงสัยมากเลยครับว่ามันไปอยู่ที่ไหน พ่อแม่พี่น้องครับ กรมคุ้มครองผู้อุปโภคบริโภค อันนี้เขาอยู่กระทรวงอะไร กระทรวงอะไรครับ ในการตรวจสอบสินค้า ที่มันขึ้นราคาอยู่ทุกวันนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง ฮะ กระทรวงอะไรพาณิชย์ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปกระทรวงพาณิชย์ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เราต้องไปทวงถาม ว่าทุกวันเนี่ยที่ข้าวของมันขึ้นราคาเอาขึ้นราคาเอาเนี่ย พวกคุณไปอยู่ไหนกันหมดใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง หรือว่ากระทรวงพาณิชย์เขามีที่ซื้อของถูกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ใช่ไหม เพราะทุกวันนี้เป็นไงครับ เงินหมื่นยังไม่ได้ แต่ข้าวของมันขึ้นราคากันหมดแล้วใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ โค้กก็ขึ้นราคากระทิงแดงก็ขึ้นราคาลิโพก็ขึ้นราคากันหมดแล้ว ข้าวของนี่ขึ้นราคากันทุกแทบทุกอย่างเลยนะครับผมไปที่ร้านขายส่งนะครับไปแอบถามก็ไม่ได้แอบมาถามมันเจ๊ตอนนี้มีอะไรขึ้นราคาบ้างโอ้ยป๋าลบมันขึ้นเกือบทุกอย่างเลยทุกวันนี้ ขึ้นกันวันต่อวันเลย นี่คือภัยร้ายนะครับที่ เราจะต้องไปติดตามนะพ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าไม่อย่างนั้นมันก็ขึ้นราคากันตามอำเภอใจกันตามใจชอบเลยโดยไม่มีใครมาควบคุมดูแลราคาสินค้าเลยพวกเราตายไหมครับ 10,000 บาทสมมุติว่ามันได้จริงมันจะช่วยอะไรเราได้2% รายวันเรามีต้นยังมีโอกาสผ่อนหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดเรา ซื้อของแพง ไปตลอดชีพ นะครับ ไปตลอดชีพไปจนวันตายแล้วเมื่อไหร่อ่ะมันจะหมด ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือภัยร้าย แจกเงินหมื่น6 เดือนก็หมดแล้ว แต่ที่แน่ๆคือ เราจะต้องใช้ของแพงไปจนวันตายครับพี่น้องครับ วิธีแก้ปัญหามันต้องควบคุมราคาสินค้า ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง มันต้องลดราคาพริกหอมกระเทียมน้ำปูน้ำปลากะปิเนี่ย ลงมาใช่ไหมครับ เพื่อที่พวกเราจะได้จ่ายน้อย และก็อยู่ได้ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่นี่ยังไม่ทันอะไรเลย มันก็ขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาและเราจะตายกันไหมล่ะอย่างนี้ นี่คือเรื่องจริงที่เราประสบกันอยู่ทุกวันนี้ แต่เราขาดเจ้าหน้าที่ในบ้านในเมือง มาเหลียวแลและดูแลพวกเราใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่คือเรื่องจริง ที่มันเกิดขึ้น นะครับ โค้กขึ้นขวดละ2 บาททุกวันเนี่ย ฮะ แล้วเนี่ยเห็นได้ข่าวว่าจะขึ้นเป็นแพ็คละ400ทุกวันนี้300กว่า จะกินเป๊ปซี่แช่เย็นในขวดนึงเกือบ40แล้ว ดูสิ ผมก็อยากจะไปถามกระทรวงพาณิชย์เหมือนกันว่าไอ้ที่มันขึ้นราคากันเนี่ยมันไปขออนุญาตใครครับพ่อแม่พี่น้องครับ ใช่ไหม มันต้องมาควบคุมราคาสินค้า ผมก็อยากได้ยินกับหูเหมือนกันว่าเป็ดไก่ลดราคากิโลละ5 บาท10 บาท มีไหม มีไหมครับ เกิดมาทั้งชีวิต มีใครเคยได้กินไก่ลดราคาบ้างไหมเล่า มีไหม เคยได้ยินไหมว่าอาหารไก่อาหารเป็ดพรุ่งนี้จะลดราคากระสอบละ10 บาทมีไหม เคยมีไหม นี่แหละคือชีวิตคนไทยนะครับเราถูกซึมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่ก่อนนี้ผมเลี้ยงหมูเป็นพันตัวพ่อกับแม่เลี้ยงนะครับมาเจอพิษหมูโลละ14 บาทยุคอุทัยพิมพ์ใจชนจบเลยชีวิต นะครับจากเราเคยเป็นเถ้าแก่เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทุกวันนี้เป็นไงมันก็ครอบงำไปเรื่อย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 กดขี่ข่มเหงพวกเราขายอาหารแพงมั่งนู่นนี่นั่นไปซื้อพันเป็ดพันไก่ก็ได้ดีไม่ดีมั่งเลี้ยงแล้วตายมั่งไข่ไม่ออกมั่งสุดท้ายมันก็ซึมให้เราขาดทุนและก็เลิกและล้มละลายในการเลี้ยง สุดท้ายเป็นไงครับพวกมันก็เลี้ยงกันเองแล้วก็เอามาขายให้พวกเราใช่ไหมแล้วเราก็ต้องไปเป็นทาสพวกมันใช่ไหมไปเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กินเปอร์เซ็นต์ของพวกมันใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับมันเป็นภัยร้าย ที่นักการเมืองไทยต้องช่วยกันสอดส่องและดูแลให้กับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ ไม่ใช่ว่าเราจะไปเอื้อแต่นายทุนนะครับ อะไรก็อ้างแต่เศรษฐกิจเศรษฐกิจผมจะบอกให้นะครับประเทศไทยเนี่ยเศรษฐกิจมันดีอยู่แล้ว ถ้าพวกนักการเมืองไม่โกงกินใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ ใช่ไหม ก็เพราะมันโกงกินกันแบบมโหฬารไงครับพ่อแม่พี่น้อง มันลืมคำสาบานปฏิญาณตนกันไปหมดแล้ว ประเทศชาติก็เลยเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ง่ายๆครับประเทศไทย นะครับ จะเอาเจริญแบบไหนก็ได้ขนาดไหนก็ได้ถ้านักการเมืองในประเทศไทยเจ้าหน้าที่ในเมืองในประเทศไทยทำตามคำสาบานปฏิญาณตน แค่เจ้าหน้าที่ในบ้านในเมืองทำตามคำสาบานปฏิญาณตนประชาชนก็เป็นสุขประเทศชาติก็สงบสุขใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่นี่มันรับกันจนชิน มันรับกันจนชินมันก้มหัวกันจนชิน มันก้มไปแล้วมันไปเจออะไรไม่รู้ นะครับ ผมก็เดินเข้าออกมาเยอะแล้วรัฐสภาเนี่ยนะครับทำเนียบรัฐบาลสมัยก่อนผมก็อยู่กับสสนะครับนะก็เข้าออกไปประจำ นะครับรู้ครับ มันไม่ได้รู้หมดหรอกแต่ก็รู้เยอะแหละ นะครับ ว่านักการเมืองเนี่ยเขาจะคบกันแบบไหน นะครับ และเขาจะพูดถึงใคร เจอหน้าก็เอ้ย คุณครับ ผมต้องการที่แถวนู้นแถวนี้ไม่มี ที่จะพูดว่าเฮ้ยจะทำยังไงกันดีประชาชนมันถึงจะมีกินมันถึงจะลืมตาอ้าปากได้ ผมก็ยังไม่เคยได้ยินเลย นะครับนี่คือเรื่องจริง นะครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับ แต่เวรกรรมมันมีจริงครับในผืนแผ่นดินไทยในประเทศไทยท่านเชื่อเหมือนผมไหมครับ เชื่อไหมครับ และท่านต้องเชื่อด้วยว่ากรรมนั้นมันติดจรวดใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็พวกเรานี่แหละดูสิเนี่ยมาจากอุบลใช่ไหม มาจากโคราชก็มี มาจากชลบุรีก็มี มาจากเชียงใหม่ก็มี มาจากที่ไหนอีก ฮะกทมก็เยอะ ศรีสะเกษก็เยอะ อุบลมากันเพียบเลย โอ้โห ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยครับ ชื่นใจจริงๆนี่แหละเรานี่แหละจะมาตามจับคนชั่วเอาไปลงนรกใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ เราต้องช่วยกันนะครับและสามัคคีกันนะพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับเดี๋ยวก็จะมีพิธีกรนะครับมา พูดคุยกับเราไปจนถึงนู่นครับ 5 ทุ่มเที่ยงคืนเลยใช่ไหมคืนนี้ เราจะอยู่ที่นี่พร้อมกันจนเลิกเลยใช่ไหมครับ <laughs> เดี๋ยวผมก็จะขึ้นอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวไปหากระทะก่อน <laughs> ถ้าเคาะกระทะเมื่อไหร่แล้วมีเหตุทันทีใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ ฮะ พริกหอมกระเทียมเตรียมให้พร้อมนะครับผมเชื่อมั่นว่านะครับพระสยามเทวาธิราชนะครับพระแก้วมรกตศาลหลักเมืองมีจริงและศักดิ์สิทธิ์จริงครับพ่อแม่พี่น้อง เราเป็นคนไทยเราต้องเชื่อเรื่องเวรและกรรมครับพ่อแม่พี่น้องครับ คนทำกรรมชั่วอะไรมันต้องย่อมรับผลกรรมชั่วอันนั้นใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ ใครโกงกินแม้กระทั่งที่ดินวัดเดี๋ยวเปรตมันก็จะมารับไปครับพ่อแม่พี่น้องครับ ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง คนดีที่ไหนจะมีคนดีๆอย่างพวกเรามาไล่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เฮ้ย เรามีหน้าที่มาปราบปรามและไล่คนชั่วเท่านั้น คนที่คิดไม่ดีกับผืนแผ่นดินไทยนะครับคนที่คิดไม่ดี กับคำสาบานปฏิญาณตนบนผืนแผ่นดินไทยนะครับมันจะต้องมีอันเป็นไปถูกต้องไหมครับ <laughs> เดี๋ยวจะรู้ว่าอภิมหามวลมหาประชาชนนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมพร้อมกันเมื่อไหร่ นะ เราได้มาพบกันแบบครั้งยิ่งใหญ่มโหฬารแน่นอนครับครั้งนี้ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับ นะ ผมเชื่อมั่นว่า ในเร็วๆวันนี้ มันจะมีอะไรที่ดีๆให้พวกเราได้เห็นและได้ทำกันครับ นะครับพ่อแม่พี่น้อง ออกกำลังกายไว้ รองเท้าผ้าใบคู่ไหนที่เราต้องการจะใส่ เตรียมไว้ครับพ่อแม่พี่น้อง เสื้อผืนหมอนไม่ต้องฝนตกหรือเปียก <laughs> แต่ที่ไหนมีกองทัพธรรมสบายครับพ่อแม่พี่น้องครับ <laughs> ใช่ไหม สุดท้ายนี้ ผมก็กราบขอวิงวอนนะครับ กราบขอวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยนะครับ กราบระลึกถึงองค์พระแก้วมรกตนะครับพระสยามเทวาธิราชพ่อหลักเมือง ที่ปกป้องแผ่นดินไทยให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขมาจนถึงทุกวันนี้ ผมเชื่อมั่นว่าคนที่คิดดีทำดีก็จะต้องได้สิ่งดีๆนะครับและจะต้องมีสิ่งดีๆคอยคุ้มครองให้ท่านทุกท่านนั้นแคล้วคลาดและปลอดภัย แต่ถ้าใครคิดไม่ดีบนพื้นแผ่นดินไทยใครที่คิดจะ กอบโกยผลประโยชน์โดยไม่คำนึงถึงหัวใจของคนไทยใครที่คิดไม่ดีต่อชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ผมเชื่อมั่นว่าพวกมันนั้นจะต้องมีอันเป็นไปโดยเร็ววันนี้ครับพ่อแม่พี่น้องขอทุกท่านจงโชคดีมีความสุขและ ครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับ